สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่วง มอร์แดน รีวิว นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับของแบรนด์ ZEUS นะครับจากประเทศไต้หวันกันนะครับและหมวกที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ ZEUS นะครับรุ่น ZS หนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์ บี ลาย Gold Dragon กันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่รูปทรงกันก่อนเลยดีกว่านะครับรูปทรงของรุ่นนี้จะดูมีความสปอร์ตนะครับด้านหน้าตรงคางนะครับจะดูแหลมนะครับบริเวณนี้ และด้านหลังนะครับจะมีสปอยเลอร์ยื่นออกมานิดนึงนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ส่วนวัสดุเปลือกหมวกนะครับภายนอกของรุ่นนี้นะครับจะเป็น pure carbon จากญี่ปุ่นเลยซึ่งแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าคาร์บอนเรื่องน้ำหนักนี่หายห่วงเลยนะครับเพราะจะมีน้ำหนักที่เบาอย่างใบนี้นะครับจะหนักแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับบวกลบห้าสิบนะครับขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ของเปลือกหมวกและขนาดของเปลือกหมวกรุ่นนี้นะครับก็จะมีด้วยกันสองขนาดส่วนวัสดุภายในนะครับก็จะเป็นโฟมแบบเทคโนโลยี อี พี เอส จะขึ้นรูปแบบเซาะร่องจะช่วยในเรื่องการกระจายน้ำหนักการไหลเวียนของลมนะครับและช่วยในเรื่องการซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ต่อมาในส่วนของช่องลมช่องลมจะมีทั้งหมดด้วยกันหกตำแหน่งนะครับ ด้านหน้าจะมีช่องลมเข้าทางปาก แล้วก็ข้างบนตรงนี้หนึ่งจุดนะครับส่วนด้านหลังก็จะมีช่องลมออกอีกนะครับจะอยู่ตรงสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับและตรงด้านข้างก็จะมีด้วยกันอีกสองจุดนะครับ ครับส่วน shield นะครับ shield หน้าจะเป็นแบบ flat visor นะครับจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นภาพของเราให้ไม่บิดเบือนนะครับแถมตัว shield ก็ยังเคลือบสารป้องกันรอยขีดข่วนมาให้นะครับรวมถึงยังป้องกันรังสี ยู วี สี่ร้อย อีกด้วยนะครับและรุ่น ZS หนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์ บี ลาย Dragon ตัวนี้นะครับก็ยังแถม shield สีโกมาให้อีกนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยเราจะเปิดชิลขึ้นมาให้สุดก่อนนะครับแล้วก็สังเกตนะครับตรงนี้จะมีตัวล็อกสีดำๆตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้เลยแล้วตัวชิลก็จะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับนี่ทั้งสองฝั่งเลยครับทำเหมือนกัน นี่นะครับตรงนี้ กดมาเหมือนกันนะครับนี่แค่นี้เอง ชิลก็จะออกแล้ว แล้วจะเห็นตัวล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับสองจุดตรงนี้ก็แค่หมุนมันออกมาอย่างนี้นะครับแล้วแกะมา ทั้งสองอันเลย นี่นะครับ แล้วก็เอามาใส่กับชิวทองตัวนี้นะครับนี่ดูเลยอย่างนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็กดลงไปทีนึงอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน เสร็จปั๊บก็ดูช่องนะครับตรงนี้ให้ตรงกับร่องนี้นะครับ เราก็จะล็อกไว้ ก็กดนิ้วมาล็อกไว้หนึ่งข้างอย่างนี้อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ดึงมันกลับมาอย่างนี้นะครับนี่ชิวก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนี่นะครับพอเปลี่ยนแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนวมนะครับค่อนข้างจะแน่นจะบีบแก้มส่วนสายรัดคางนะครับก็มาในรูปแบบ Double D-ring ก็เข้าสองออกหนึ่งครับวิธีการใส่ เดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ตัวชิวก็ค่อนข้างมองง่ายนะครับไม่ค่อยมืดเกินไป ไปต่อที่นวมกันเลยนะครับตัวนวมจะเป็น แบบ bamboo charcoal นะครับผ้าจะนุ่มใส่สบายนะครับป้องกันแบคทีเรียเชื้อราแล้วก็กลิ่นอับนะครับและตรงนี้นะครับจะเป็น Emergency นะครับระบบถอดนวมแบบฉุกเฉินนะครับจะทำให้ตัวนวมทั้งสองฝั่งนี้หลุดออกมานะครับคือนวมแก้มนะครับตัวนวมของ ZEUS นะครับค่อนข้างจะหนานะครับผมจะถอดมาให้ดู ตัวนวมของรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ สาม ดี นะครับและนวมนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะครับคือนวมแก้มทั้งสองฝั่งที่ผมกำลังจะถอดมาให้ดู แบบนี้นะครับแล้วก็อีกชิ้นส่วนหนึ่งคือนวมหัวตรงนี้ข้างบนนะครับที่ผมจะถอดมาให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อ นี่นะครับก็ดึงออกมา นี่ เราจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แผ่นปิดใต้คางตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้เหมือนกัน จะเป็น ตัวล็อกอย่างนี้เลยนะครับ ครับส่วนไซส์นะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ไซส์นะครับคือไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล นะครับส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับและหมวกตัวนี้ครับก็ยังผ่านมาตรฐานมอกนะครับหรือมาตรฐาน อี ซี อี นะครับ จี ไอ เอส ซี เอ็น เอส นะครับ เอส เอ็น ไอ นะครับแล้วก็ เอ็น บี อาร์ ด้วยนะครับถือว่าครอบคลุมมากเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจหมวกใบนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและมารอดูว่าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นหมวกกันน็อครุ่นไหนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ